และของชิ้นนี้ที่น้องๆรอคอยก็มาแล้วค่ะ บอกเลยว่าน่าจะถูกใจน้องๆผู้หญิงนะคะ เพราะมันเป็นเสื้อ สาม ดี นะคะน้องๆในเทศกาลวาเลนไทน์สุดน่ารัก จะเป็นเสื้อสีขาวนะคะ แขนยาวแบบนี้ที่เป็นลายสตรอเบอรี่สีชมพู ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆเขาแจกเยอะมากๆ ตั้ง หมื่นห้าพัน ชิ้นค่ะ แถมวิธีทำก็ง่ายด้วย เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมหากน้องๆคนไหนนะคะ อายุบัญชี Roblox ไม่ถึง สิบสาม ไม่สามารถเข้าไปเล่น map แบบนี้ได้นะคะ และในการที่น้องจะได้เสื้อสตรอเบอรี่สุดน่ารักนั่นก็คือ น้องๆเนี่ยจะต้องเล่นมินิเกมนะคะ วันละสี่มินิเกมเป็นเวลา สาม วันค่ะ ฟังไม่ผิด สี่มินิเกม สาม วันนะคะ ซึ่งการเล่นมินิเกมเนี่ยน้องๆหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วค่ะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง ส่วนใครเป็นมือใหม่ไม่เคยเล่นเลย หรือไม่เคยรับของฟรีจาก map แบบนี้เลยเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าทำยังไง มันจะเด้งด้านขวาให้น้องๆกดจอยแบบนี้นะคะน้องๆก็กดเข้าไปค่ะ แล้วน้องๆก็เข้าไปเล่นมินิเกมแบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งไม่จำเป็นว่าน้องๆจะต้องเล่นแพ้หรือชนะนะคะ เพียงแค่น้องๆเข้าร่วมเล่นไม่กดออกก่อนหลังจากเกมจบก็พอแล้วค่ะ เมื่อน้องๆเล่นจบเสร็จปั๊บมันจะขึ้นแบบนี้ แปลว่าเราได้ quest สำเร็จแล้วเรียบร้อย น้องๆก็ไปเช็คได้เลยนะคะว่า quest ที่น้องๆทำเนี่ยขึ้นเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะคะ ถ้าขึ้นเปอร์เซ็นต์แปลว่าผ่านนะคะน้องๆก็เล่นไปเลยค่ะวันละสี่มินิเกมทั้งหมด สาม วันนั่นเอง